เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน ก็ผีน่ะสิ เหตุการณ์ของภูตผีปีศาจตอนนี้ นายทองคำบันทึกจากนายฉ่ำช่างตัดผมอีกทอดหนึ่ง จึงได้รวมบันทึกเข้าไว้ในขบวนภูตผีปีศาจในเล่มนี้ด้วย ในสมัยหนึ่งโน้น ร้านตัดผมไทยในกรุงเทพ แม้จะมีทั่วๆไปก็ตาม แต่มีอยู่แหล่งหนึ่งเป็นที่รวมของร้านตัดผมมากร้านและติดๆกันเป็นหมู่เลย คือในแพร่งภูธรซึ่งเป็นแหล่งที่ข้าราชการมหาดไทยกลาโหม มาตัดผมกันที่นั่นเป็นส่วนมาก ผมก็เฮโลมาตัดกับเขาที่นั่นโดยเพื่อนฝูงแนะนำมา ผมติดฝีมือและอุปนิสัยของนายฉ่ำเจ้าของร้านตัดผมในกลุ่มนั้น จึงถือเอาเป็นร้านประจำเลย ร้านของนายฉ่ำมีช่างประจำอยู่สองคนคือ ผู้มาตัดโดยมีส่วนแบ่ง และก็ตัวแกเองเป็นเจ้าของด้วย และทำการตัดผมด้วย ในครอบครัวแกมีลูกสาวคนหนึ่งไม่สวยและไม่ขี้ริ้ว นายฉ่ำรักดังดวงใจเพราะกำพร้ามารดามาแต่รุ่นรุ่น แกก็อยู่กับลูกมาสองคนโดยไม่ยอมมีภรรยาอีกเพราะรักลูก แต่บัดนี้นายฉ่ำได้มีลูกเขยคนหนึ่งเป็นข้าราชการกลาโหมตำแหน่งเสมียนเป็นขาประจำตัดผมแล้วก็เลยได้เสียกับลูกสาวแก วันหนึ่งผมนั่งตัดผมโดยนายฉ่ำผู้สูงอายุเป็นผู้ตัดประจำผมเห็นตัวอักษรบรรทัดหนึ่งเขียนด้วยชอล์กขาวที่กระจกตอนล่างว่าอย่าเมารักจะลืมแก่ ผมนึกขำในภาษิตของแกจึงถามว่า <laughs> ลุงไปได้ภาษิตนี้มาจากไหน ผมถามไปอย่างสนุกสนุกเพราะคำเตือนสตินั้นก็เป็นคำง่ายๆและมีทั่วๆไปในหมู่คนมีอายุคล้ายๆจะเตือนแกมล้อกันเล่น ลุงฉ่ำได้ยินผมถามแกก็หันมองดูตัวอักษรที่บานกระจกแล้วหัวเราะ <laughs> ของผมเองของผมเองเลยล่ะเขียนเตือนใจตัวเพราะโดนดีมาแล้วก็เตือนใจไว้ไม่ให้เผลออีก แกพูดแล้วหัวเราะหึ ผมเองก็ไม่อยากจะรู้เรื่องอะไรของแกนักคงนิ่งเฉยแต่แกยังติดใจในคำพังเพยของแกเองอยู่ แกจึงพูดต่อไปอย่างสบายอารมณ์หรือเป็นคนช่างพูดช่างคุยตามประสาของช่างตัดผมจะต้องมีเรื่องอะไรต่อมิอะไรมาเสนอลูกค้าของตน เพื่อความเพลิดเพลินในระหว่างให้แกตัดและแต่งผม ผมจารึกลงหัวใจไว้เจียวคุณเอ้ย แกว่าต่อไอ้เรื่องเมารักจนลืมแกนี่แหละ แกหยุดตัดหน่อยหนึ่งหันไปเปลี่ยนกรรไกรใหม่ที่เล็กลงหน่อยแล้วพูดต่อผมก็แก่อย่างนี้แหละครับ แต่บังเอิญไปได้ภรรยาใหม่มาอายุอานามก็เท่าลูกสาวผมนี่แหละไม่รู้ว่ามันถูกอุ้มสมกันท่าไหนแล้วเราก็มาอยู่ด้วยกันที่ร้านนี่แหละครับ แกว่า ฮั่นแน่เอ๊ตอนนั้นผมยังไม่มารู้จักเลยไม่เห็นหน้าเมียสาวของลุง ผมขัดจังหวะแล้วเดี๋ยวนี้ยังอยู่หรือครับลุง โอ้เชิดชิงไปแล้ว <laughs> แกพูดแล้วหัวเราะดังมีเรื่องใหญ่โตเชียวคนเราผมละมันซวยนักพับพาสิเพราะอีนางมานี่เข้ามาร่วมหมอนนะสิลูกเต้าผมแย่คุณเอ้ยเกิดมาเป็นลูกผมรักดังดวงใจมันกำพร้าแม่ผมไม่เคยตีจนแปะเดียวแต่เอ๊ะมาเกิดตีลูกเข้าได้ ใจหายจนเดี๋ยวนี้เชียวคุณ แกหยุดพูดแล้วเปลี่ยนหวีเปลี่ยนกรรไกรอะไรของแกวุ่นอยู่ กว่าจะตัดเสร็จเปลี่ยนเรื่อยแกตัดช้าแต่ว่าประณีตเรียบร้อยดี มันทะเลาะกับลูกสาวผมเรื่อย ชั้นแรกผมก็ห้ามทั้งสองฝ่ายหนแล้วก็หนเล่า ขอก็แล้วดุก็แล้วไม่หายทะเลาะกันสักทีนางเมียผมก็ฟ้องผมท่านั่นท่านี่ลูกสาวผมก็ฟ้องผมว่าเมียผมทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ผมกุ้มแทบข้าง อีวันหนึ่งผมกำลังมีเรื่องกุ้มเกี่ยวกับมีหนี้สินอะไรอยู่บ้างเอาอีกแล้วเสียงเจียวจ้าวจากข้างบนแล้วลูกสาวผมก็ลงมาฟ้องผมข้างล่างผมกำลังเดือดดาลอยู่ทางหนึ่งยังไงผุนผันตบหน้าลูกเข้าหลายฉาด ลูกผมหลบเข้าหลังห้องไม่พูดและไม่เถียงจนคำเดียวผมได้สติยืนลงเป็นคู่ ในขณะนั้นมีลูกค้าผมคนหนึ่งชื่อนายจรินเขามีกิริยาฮึดฮัดไม่พอใจการกระทำของผม ในตาเขาขุ่นหน้าเหี้ยมเกียมในขณะนั้นผมกำลังดีเดือดอยู่ออกปากขอโทษเขาที่ผมทำกิริยาไม่ดีต่อหน้าลูกค้า ลุงเชื่อเมียใหม่ตีลูกตัวเอง นายจรินพูดกระโชกใส่หน้าผมผมกำลังคลั่งรู้สึกสะอึกใจเอ๊ะผมขอโทษคุณแล้วแต่จะเชื่อเมียหรือตีลูกมันเรื่องของผม ผมพูดอย่างเดือดนิดหน่อยเขาทำตาถลนและหัวเราะใส่หน้าผมอย่างกระชากกระชากและพูดว่า ดีแล้วเรื่องของลุง น้ำตาจะเช็ดหัวเข่าจะบอกให้ เขาพูดแล้วลงส้นปังปังออกจากร้านผมไปผมสะบัดหน้าอย่างโกรธนึกในใจจะไปก็ไปสิขาดลูกค้าไปคนจะเป็นไรไป เรื่องในบ้านเราใครเข้ามาเกี่ยวทำไมกันเด็กเมื่อวานซืน ผมหงุดหงิดใจเลยตัดผมไม่ได้ปล่อยให้คนตัดแบ่งเขาทำคนเดียวผมผุนผันไปกินเหล้าดับอารมณ์กินเสียแปะกลับมาผมไม่พูดกับใครทั้งนั้นทั้งลูกทั้งเมียไม่อยากพูด พอจวนค่ำผมออกจากบ้านไปกินข้าวที่ร้านแจ็ค จะกินทำไมที่บ้านมันไม่สามัคคีกันจะกินมันทำไมกินร้านแจ็ครู้แล้วรู้หลอด แล้วทางร้านเนี่ยเขาไม่ทักท้วงหรือลุง ผมถาม เปล่าผมไม่ฟังใครผมไม่กินข้าวบ้านที่สามวันกลับมาเพียงทำงานและนอนเท่านั้นข้าวปลาอาหารไม่ยุ่งด้วย การพูดกันนั้นนางเมียผมมันง้อหนักๆเข้าเลยพูดกันบ้าง แต่ลูกไม่ใช่พูดกันเลยเขาหลบหน้าผมเรื่อยๆผมตบแรงไปหน้าบวมไปนิดหน่อยเพื่อนๆรุ่นเดียวกับเขามาช่วยกันประคบให้ผมชักใจหายและสงสารจริง แต่คนแก่นะคุณจะขอโทษเด็กก็กระไรอยู่ผมถือเหลี่ยมอยู่บ้างสงสารก็สงสารเห็นหน้าเขาบวมแล้วผมก็ถอนใจ แต่มาหน้าของคนแก่วางท่าอยู่ก่อนการจะขอโทษลูกเมื่อเราทำผิดไปจะเป็นไรไปเพราะลูกเราแท้ๆรักดังดวงใจแต่ยังไงไม่รู้วางท่าจนเกิดเรื่อง เกิดอะไรรู้ไหมคุณ แกถามผมซึ่งผมก็นั่งฟังแกเล่าเรื่อง ไม่รู้จะตอบแกได้อย่างไรว่าแกเกิดเรื่องอะไรอีก ลูกสาวผมหนีไป แกพูดอย่างเน้นเสียง อ้าววุ่นละ ผมโพล่งออกไป วุ่นสิ แกว่าผมตามแทบพลิกแผ่นดินก็ไม่พบญาติพี่น้องที่ไหนก็ไม่มีเขาไปไหนกันหนอผมกุมจนนอนไม่หลับ หวนคิดไปว่าที่นายจรินพูดใส่หน้าผมว่าน้ำตาจะเช็ดหัวเขาเอ๊ะหรือหมอนี่จะทำพิษละสิ แต่เอ๊ะมันจะพบกันได้ที่ไหนนายนั่นไม่ได้โผล่มาอีกเลยมันจะพากันหนีไปได้หรือ ผมลงความเห็นลงไปไม่ได้ความกลุ้มของผมก็หันเข้าเล่นงานนางเมียเพราะมันทำให้ลูกผมหายไป แกหยุดพูดยกแก้วน้ำดื่ม พอรุ่งเช้าอีกวันยุ่งเลยเมียผมหนีไปอีกคนเอาเงินไปหมดผ้าผ่อนขนเตียนปิดประตูทิ้งไว้เฉยๆผมตื่นเข้ารู้เรื่องตกใจนิดหน่อยงงเหมือนถูกต่อยผมโกรธครับโกรธเมียแต่ไม่ได้เสียดายนะครับ ขอให้เข้าใจความห่วงลูกรักลูกเป็นกำลังมากกว่าไม่รู้ไปไหนห่วงที่สุดและชีวิตผมนี่จะขาดลูกไม่ได้แน่ อ่าลุงไม่ตามเมียหรือครับ ผมถามโอ้ตามทำไมมาได้ก็ไปได้ผมออกสืบออกตามหาลูกอยู่เกือบสิบวันอ่อนใจไม่รู้เรื่องเงินทองก็ไม่มีผมยืมเพื่อนเขาต่างเห็นใจก็ให้มาเงินที่ผมเก็บไว้ก็มีแต่ลูกรู้ที่เก็บ เลยเอาไปใช้ด้วยผมเลยเหลือแต่ตัวมีคนทักผมว่าหน้าดำโธ่ทำไมไม่ดำคิดถึงลูกน้ำตาตกครับ พอวันหนึ่งมีคนกระซิบพูดกับผมว่าผมขอพูดอะไรส่วนตัวสักหน่อยคนที่ว่านี่ก็ลูกค้าตัดผมของเรานั่นแหละเขาชวนผมไปร้านเหล้า พอดื่มเข้าไปคนละสองแก้วเขาก็ว่าเขาจะบอกข่าวดีให้แต่ต้องสาบานกับเขาก่อนว่าจะไม่ทำโมโหโทโส เขาพบลูกผมแล้วผมดีใจมันได้แก้วเขาย้ำว่าถ้าผมสาบานจะไม่เอาโทษลูกสาวและจะรับกลับโดยดีแม้คุณเอ้ยผมยกมือไหว้เขาและสาบานต่อหน้าแก้วเหล้าว่าจะไม่โกรธลูกจะรักลูกดังเดิมที่เคยรักดังดวงใจเมื่อผมสาบานแล้วเขาก็บอกว่า อ่าลูกสาวเราน่ะไปกับนายจรินข้าราชการกลาโหมเขาว่า แกใจวูบนึกไม่ผิด แต่ไปคิดค้านตนเองว่าอาจไม่ใช่เลยไม่รู้เรื่อง ทำไมผมจะทราบว่าบ้านเขาอยู่ไหนล่ะผมจะไปรับตัวและอนุญาตให้เขาเป็นผัวเป็นเมียกันเลยขอแต่มาอยู่ร่วมกับผมเถอะ แกพูดกับเขาอย่างดีใจ ว่าแต่คำสาบานน่ะอย่าลืมนะพูดต้องเป็นพูดเราโตๆแล้ว เขาย้ำโอ้แน่ที่ครับผมสำนึกผิดของตัวเองได้แล้วจริงๆแกว่าแล้วซัดเหล้าเข้าไปอีกฉาดเบ้อเร่อ เอาถ้ามั่นในสาบานแล้วผมจะพาไปชี้บ้านนายจรินให้ เขาว่า โอ้พระโปรดพ่อแล้วลูกเอ้ยพ่อจะไปขอโทษลูก แกพร่ำด้วยความดีใจ ที่เราพูดกันนั่นก็เย็นแล้วแกรีบชวนเขากลับมาร้านผู้ทำงานร่วมแบ่งก็นั่งคอยจะกลับบ้านอยู่แล้วแกสวมเสื้อนอกแล้วก็ใส่กุญแจร้านบอกฝากกับห้องข้างๆว่าให้ช่วยฟังฟังเสียงบ้างถ้าใครจะมางัดแงะ ครั้นแล้วแกก็ออกเดินตามคนพาออกพ้นแพร่งไปแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปยังที่ไหนกันจึงถามเขาดู เขาบอกว่าต้องข้ามฟากไปฝั่งธนบุรีไปหาเรือจ้างเอาที่ปากคลองหลอดแล้วจ้างพิเศษเข้าไปคลองเล็กเรียกว่าคลองวัดเสาประโคนเขาพูดว่า ฉันน่ะอยู่เลยบ้านนายจรินไปถ้าชี้บ้านให้แล้วเข้าไปหากันเองเนอะฉันจะหลบกลับบ้านฉันละ อย่าพูดว่าฉันพามาหานะพาสิเขาจะด่าฉันเข้า แกเลยตกลงตามเขาว่าให้เขาชี้บ้านให้ดูห่างๆแล้วให้เขาแยกทางไปเลย เราตกลงกันแล้วก็มาลงเรือปากคลองหลอด ไอ้ตำบลที่ว่านี่แกเองไม่เคยไปเลยตั้งแต่เกิดมา เรือจ้างส่งเราที่วัดเสาประโคนตามที่ว่าจ้างแกจ่ายค่าเรือไปแล้วก็ขึ้นศาลาท่าน้ำเดินตามเขาไป วัดนี้เงียบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนัก พอพ้นวัดก็เดินทางสวนผ่านบ้านบ้างไม่มีบ้านบ้าง หนทางหลายเลี้ยวค่อนข้างไกล พอมาถึงทางแยกเขาหยุดยืนและชี้มือให้แกดูบ้านบ้านหนึ่งข้างทางเดิน บ้านขนาดขนาดพอสบายไม่โตนักไม่เล็กนัก แกใจเต้นจะได้พบลูก นายคนชี้ทางพอเขาชี้ทางและบ้านให้แล้ว เขาก็แยกไปและย้ำอีกว่าอย่าแพร่งพรายว่าเขาบอกเรื่องนะ แกรับปากกับเขาแล้วรีบตรงไปบ้านนั้น เคาะประตูรั้วบ้านก็มีเสียงถามมาว่าใครแกตอบไปว่านายฉ่ำขอมาพบกับนายสำรวยและนายจริน มีเสียงบนตัวบ้านขุกขักอยู่สักครู่ก็มีคนมาเปิดประตูรับบอกเชิญขึ้นไปบนเรือน เมื่อแกขึ้นไปพบชายกลางคนกับหญิงกลางคนนั่งอยู่แกจึงยกมือไหว้อย่างนอบน้อมถามเขาว่าคุณชื่อสำรวยใช่ไหมเขารับว่าใช่แกจึงถามหานายจริน
อ๋อจรินหรือคะลูกฉันเองนั่นพ่อเขาค่ะ
หญิงกลางคนพูดอย่างหน้าตึงๆแกยกมือไหว้อีกครั้งและเริ่มเดินเรื่องธุระทีเดียว
มีคนเห็นนายจรินพาลูกสาวผมมาหลายวันแล้ว แต่ขอเรียนให้ทราบว่าผมมาดีหรอกครับไม่ใช่มาไล่
แกพูดเรียบๆและยิ้มโปรยทางไว้ก่อนทั้งสองเจ้าบ้านนิ่งอึกอักอยู่เป็นครู่แม่นายจรินจึงพูดก่อน
จริงนะลูกฉันจริงใครๆก็รู้ทั้งบางนี่ แต่การจะพาหญิงไหนมานี่นะสิฉันจนใจเพราะเขาชอบไปเที่ยวกันตามบ้านเพื่อนหลายๆวันบางทีก็กลับบางทีก็ไม่กลับฉันจึงไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ
หญิงนั้นพูดแล้วชายตาดูผัวของนาง เขายังหนุ่มก็เที่ยวไป ผมเองไม่รู้จะว่าอย่างไรเขาทำงานทำการแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เลยไม่ได้ห้ามปรามการเที่ยวของเขาเลยไม่รู้เรื่องเลย ฝ่ายชายพูดต่อความคล้องจองกับหญิง แกถอนใจยาวก้มหน้าอยู่นิดหนึ่งแล้วเงยหน้าพูดกับเจ้าบ้านชาย
ผมเองมันผิด มันเลวครับผมรักลูกดังดวงใจแต่มีกรรมไม่จบ บังเอิญไปได้เมียใหม่มาอีกอายุก็ยังสาวเท่ากับลูกผมนั่นแหละครับ เลยไม่ลงรอยกันมีแต่เรื่อง
แกหยุดถอนใจ
เออ นายก็แก่เฒ่าแล้วไม่น่าจะลิ
ฝ่ายหญิงพูดขึ้นอย่างปลงอนิจจังผมหันไปยกมือไหว้และว่า
นี่สิครับคุณนายพูดถูกผมลืมสังขารนึกแล้วเหมือนจิตทิ่มแทงใจลูกหนีเพราะผมไม่เจียมตัวพอลูกหนีแล้วผมกินนอนไม่ได้เลยติดตามไปทั่วทุกหัวละแหงก็ไม่พบ แต่นี่นางเมียเขาก็หนีไปอีก ดีเหมือนกันครับผมไม่ตามไปแล้วก็เลิกกันผมรู้ความผิดของตัวเอง
แกหยุดพูดเพราะตันคอหอยน้ำตาเจ้ากรรมก็ไหลออกมา สองเจ้าบ้านจ้องมองแกอย่างเวทนา โอ้เรื่องไปกันใหญ่ ฝ่ายชายว่า
ไม่ใหญ่หรอกครับนางเมียไปก็ไปเถอะแต่ลูกเลยสิครับชีวิตผมขาดลูกก็อกแตกหอบหิ้วกันมาแต่น้อยไม่เคยตีสักแปะ มาเกิดมีเมียสาวนี่แหละครับตีลูกได้เวรของผม ตั้งแต่เขาหนีมานี่แหละครับผมกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับผมบนบานศาลกล่าวขอให้ลูกผมไปกับนายจรินเถอะครับผมสบายใจถ้าไม่ใช่แล้วไปกับคนอื่นผมอกแตกตายแน่ๆ
แกพูดแล้วก็หยุดเช็ดน้ำตา
เอาเถอะครับผมมารบกวนมากแล้ว ขอกราบท่านทั้งสองไว้ด้วยถ้าเขาพากันมาที่นี่ท่านช่วยบอกกับเขาด้วยว่าผมยินดีให้เขารักกันและได้เสียกันแต่เมตตาผมด้วย ขอให้ไปอยู่กับผมพอเห็นกันเถิดผมขาดเขาผมก็ไม่เป็นตัวแล้ว
แกพูดแล้วว่าอีกครั้ง
ผมขอกราบลาแล้วครับกระเซาะกระเซิงไปอีกตามกรรม
แกพูดครั้งสุดท้ายยกมือไหว้ลาและลุกขึ้นยืนเสียงฝ่ายหญิงถอนใจยาวฝ่ายชายอึกอึกอักอัก เออขอให้โชคดีครับ ฝ่ายชายตอบผมเองจะช่วยครับถ้าเขามาผมจะพูดกับเขา
ฉันเห็นใจนายเราคนแก่ด้วยกัน
ฝ่ายหญิงว่า มีคนมาส่งแกพ้นประตู แกออกสู่ทางเดินเหลียวไปดูบ้านนั้นอีกครั้งใจหายมาแล้วไม่พบลูกน้ำตาไหลอีกแกรีบเช็ดแล้วสาวเท้าจ้ำอ้าวออกมาเพราะเวลาโพล้เพล้เสียแล้วทางไม่เคยเดินจะปล่อยให้ค่ำจะยากแก่การเดิน ยิ่งหัวใจมันท้อแท้อยู่ด้วยชักจะเหนื่อยจำทางพอจะได้มาถึงวัดก็ขมุกขมัวแกบ่ายหน้าหักลงถนนที่ไปศาลาท่าน้ำจะคอยเรือผ่านมา พอถึงศาลาท่าน้ำก็รู้ว่าผิดศาลาศาลาที่เคยขึ้นจากเรือไปศาลาโน้นไกลไปอีก เลยตกลงใจว่าจะเอาศาลานี้แหละถ้าเรือผ่านมาก็ลงได้เหมือนกัน แกออกไปยืนหัวสะพานมองหาเรือ มีแต่เรือค้าขายเขาเข้าไปลึกไม่มีเรือออก แกจึงหันกลับเข้าศาลา ที่ศาลานั้นมีคนนั่งคลุมผ้าตลอดหัวคนหนึ่ง แกผ่านไปครั้งแรกเห็นเหมือนกันแต่ไม่สนใจ แกกลับเข้ามายืนเก้กังหาได้นั่งลงไม่ ใจนึกแต่เรื่องผิดหวังมาแล้วไม่พบลูก จะไม่ได้มาที่นี่จริงหรือเปล่า หรือจะมา แต่แอบเสียโดยกลัวแก แกหายใจสะท้อน หันไปดูคนคนนั้น ครั้นเห็นเขานั่งหันหน้าลงคลอง แกก็คอยเรือและภาวนาขอให้มา เพราะจวนจะค่ำอยู่แล้ว นึกติเตียนตัวเองว่าควรจะนัดเรือให้คอยก็จะดี
ใครจะคอยกัน
นี่เป็นเสียงของผู้ที่นั่งคลุมหัวอยู่พูดออกมา และพูดตรงกับใจแกที่กำลังคิด แกชักฉงนใจ แต่นึกเสียว่าใจอาจจะตรงกันได้ถมเถไป เพราะการคอยเรือก็ต้องนึกอย่างนั้น เขารู้ใจแกเขาก็สอดพูดออกมาอย่างนั้นเอง แกชักไม่ชอบใจรู้สึกว่าเป็นมนุษย์อวดดี เลยไม่อยากถามว่าจะมีเรือหรือไม่มี ถ้ามีมาเราก็เห็น ข้างๆศาลานั้นห่างออกไป มีใครทำอะไรอยู่สองคน คล้ายจุดไฟเผาหญ้าเผาใบไม้อยู่ แกไม่ค่อยสนใจนัก นึกในใจว่าเดี๋ยวเถอะวะ เรืออะไรก็ได้ ถ้าผ่านมาเป็นขอไปด้วยล่ะ นายคนที่คลุมโปงอย่างประหลาดก็หัวเราะแซงขึ้นมา แกชักโกรธวูบขึ้นมา ไอ้นี่ถ้าไม่บ้าก็เป็นคนยวนโทโสเอาการ ถ้าจะถือโทษว่าหัวเราะแกก็ได้ เพราะมันตรงกับใจ ที่เราคิดอะไรมันก็พูดมา และคราวนี้ แกคิดจะอาศัยเรือมันก็หัวเราะคล้ายเยาะเย้ยความคิดของแก แต่แกสะกดใจเสีย จะมามีเรื่องกับคนต่างถิ่น และเป็นถิ่นที่ไม่เคยไปเคยมาด้วย อีกประการจะมาทะเลาะกับคนอย่างนี้ก็เท่ากับทะเลาะกับคนขอทาน คนดีเขาจะมานั่งทำไมที่ศาลาวัด บ้านช่องไม่มีหรืออย่างไร ระงับใจแล้วเดินไปเดินมา นึกในใจว่าอยากจะกินเหล้า เหล้าเป็นเพื่อนดีนักในยามนี้ แกก็ถูกหัวเราะเยาะอีก คราวนี้แทบอดใจไม่อยู่ คิดจะโดดเข้าเตะสักโครม ให้ล่วงสะพานไป แต่ก็อดใจไว้ได้อีก เดินหมุนจีอยู่กับที่ และแล้วคิดจะไปทางที่เห็นคนเขาเผาอะไรกันอยู่ คงจะคุยกันได้ดี ถ่วงเวลาคอยเรือ แกจึงมองดูอีกทีว่าสองคนนั้นเขาทำอะไรอยู่ พอมองพินิจก็รู้ทันทีว่าเขาทำอะไร แกนึกในใจว่า อ้าว เขาเผาผีไม่มีญาติกระมัง
ก็ใช่นะสิ
แกสะดุ้งทั้งตัวเพราะชายนั้นพูดสอดขึ้นมาและตรงกับใจแกอีก แกหันไปมองความโกรธหายไปนึกสงสัยอย่างประหลาดขึ้นเอ๊ะเห็นจะเป็นผีเสียแล้ว
ก็ผีน่ะสิ
มันตอบออกมา แกใจวูบยืนตัวชาพอขาดคำมันหัวเราะอย่างขบขันและในทันใดนั้นเองร่างกายที่คลุมผ้านั่งอยู่ได้ละลายไปกลายเป็นนกเค้าแมวตัวใหญ่บินออกจากศาลาไป แต่มีเสียงหัวเราะดังแว่วๆห่างออกไป แกตกใจสิ้นดีหมุนตัวกลับวิ่งไปตามสะพานตั้งใจจะไปหาพวกสัปเหร่อที่กำลังเผาผีอยู่แต่ใจแกมันเสียและตาลายแกวิ่งไม่ตรงทางไม่รู้เลยว่าแกตั้งหน้าหันลงโคลนข้างสะพาน แกล่วงลิ่วลงไปอย่างไม่มีทางยั้งและแล้วก็หมดความรู้สึกไปเลย มารู้ตัวได้สติก็ทราบว่ารุ่งเช้าอีกวันหนึ่งเสียแล้วสัปเหร่อสองคนได้หามแกจากโคลนไปแก้ไขที่บ้านเขาอาบน้ำล้างโคลนแกก็ไม่รู้ตัวมารู้ตัวเอาเช้ารุ่งขึ้น ตอนสายๆเมียสัปเหร่อช่วยซักกางเกงแพรแกแต่เสื้อนอกซักไม่ไหวคงยังถอดกองอยู่เสื้อในเขาซักให้แล้วเวลานั้นแกกำลังทรงสโลงของนายสัปเหร่อ แกได้เล่าเหตุการณ์ที่พบเห็นให้เขาฟังตั้งแต่ลูกสาวหายและไปตามลูกไม่พบก็ใจเสียกลับมาถูกผีหลอกเสียอีก ครอบครัวสัปเหร่อออกปากสงสารแกทุกคนพอเสื้อกางเกงแห้งแกก็ลาผู้อารีทั้งหมดกลับห่อเสื้อนอกเปื้อนโคลนมาด้วย
โอ้โห
ผมผู้ฟังนายฉ่ำเล่าเรื่องต้องร้องออกมาอย่างเห็นใจ
คนเราลงเคราะห์ดูมันจะเป็นแบบผีซ้ำด้ำพออย่างนี้เชียว ครับ
นายฉ่ำรับคำ
โธ่ลูกก็ไม่พบใจมันก็เสียมาโดนอย่างนั้นเข้าตั้งสติไม่อยู่ถ้าผมใจดีๆเป็นปกติผมสู้มันเด็ดเรื่องผีเรื่องสาง เอ่อแล้วลงท้ายลูกคุณลุงก็กลับมาใช่ไหม
ผมถาม
ครับพอรุ่งขึ้นอีกวันเขาก็กลับกันมาทั้งคู่ผมเล่าเรื่องให้ฟังร้องไห้โฮ ลูกผมบอกว่าตอนผมไปตามเขาน่ะความจริงเขาอยู่กันทั้งลูกเขยผม แต่กลัวผมไม่กล้าจะออกสู้หน้า พอได้ยินผมพูดอะไรต่ออะไรกับเจ้าของบ้านลูกสาวผมร้องไห้อยู่ในห้องแทบขาดใจเพราะสงสารผมตอนผมออกจากบ้านมาเขาจะวิ่งตามมาเสียให้ได้แต่เจ้าของบ้านให้ยับยั้งไว้ก่อนเพราะเขาพูดปดผมไว้ว่าไม่ได้ไปที่เขาถ้าคืนออกมาพบกันเขาก็เสียผู้ใหญ่ ฮ่าฟังเรื่องแล้วใจแป้วไปด้วย
ผมว่าแล้วหันไปดูตัวอักษรที่เขียนไว้ตีนกระจก อย่าเมารักจะลืมแก่
ผมถึงจะยังหนุ่มอยู่ ถ้าจะต้องจำคดีนี้ไว้บ้าง
นายฉ่ำหัวเราะก้องร้าน พอดีผมตัดผมเสร็จแล้ว เลยลาแกกลับ